เอาเสื้อยีนน่ะมาทับเออ
ไม่ได้ สวยแล้ว
เออ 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 อ่ะ เออ เอาจึงจึงจึงบัด เออ เอา เออ เอา เออ เอา เอาแต่สิเฮ็ดไป เออ นี่ เออ นั่น เอ้ย เชปะ ตัดตะระตัดตะระเดะ ชอบไหมคะ เอาเสื้อยีนมาใส่ลองเบิ่งดูลูก ยามเข้าห้องอัด มันหนาว อุ้ย นี่ เออ
บ่คือ
ชอบไหมคะ
ไม่
มักบ่
ไม่เหลือ ชอบ
ฮะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ ชอบค่ะ รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบมา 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 34 24 35 สูง 100 กว่าๆ อะ ชอบมา ชอบมา ชอบ
ตูดหนูถึงตูดแล้ว เอ้ย ผมหนูถึง
ผมยาวสวยแล้วลูก สวยแล้ว เออ
พี่รอง พี่รอง น้องดำ มาเด้อ
เอาใส่ไม้แขวนไว้ คือเก่า ไปบ้านเฮา เอาเสื้อยีนน่ะมาทับเออ
ไม่ได้ สวยแล้ว
เออ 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 อ่ะ เออ เออ เอาจึงจึงจึงบัด เออ เอา เออ เอา เออ เอา เอาแต่สิเฮ็ดไป เออ นี่ เออ นั่น เอ้ย เชปะ ตัดตะระตัดตะระเดะ ชอบไหมคะ เอาเสื้อยีนมาใส่ลองเบิ่งดูลูก ยามเข้าห้องอัด มันหนาว อุ้ย นี่ เออ
บ่คือ
ชอบไหมคะ
ไม่
มักบ่
ไม่เหลือ ชอบ
ฮะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ ชอบค่ะ รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบมา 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 34 24 35 สูง 100 กว่าๆ อะ ชอบมา ชอบมา ชอบมา
ตูดหนูถึงตูดแล้ว เอ้ย ผมหนูถึง
ผมยาวสวยแล้วลูก สวยแล้ว เออ
พี่รอง พี่รอง น้องดำ มาเด้อ
เอาใส่ไม้แขวนไว้ คือเก่า ไปบ้านเฮา เอาเสื้อยีนน่ะมาทับเออ
ไม่ได้ สวยแล้ว
เออ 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 อ่ะ เออ เอาจึง จึง จึงบัด เออ เอา เออ เอา เออ เอา เอาแต่สิเฮ็ดไป เออ นี่ เออ นั่น เอ้ย เชปะ ตัดตะระตัดตะระเดะ ชอบไหมคะ เอาเสื้อยีนมาใส่ลองเบิ่งดูลูก ยามเข้าห้องอัด มันหนาว อุ้ย นี่ เออ
บ่คือ
ชอบไหมคะ
ไม่
มักบ่
ไม่เหลือ ชอบ
ฮะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ ชอบค่ะ รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบมา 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 34 24 35 สูง 100 กว่าๆ อะ ชอบมา ชอบมา ชอบมา
ตูดหนูถึงตูดแล้ว เอ้ย ผมหนูถึง
ผมยาวสวยแล้วลูก สวยแล้ว เออ
พี่รอง พี่รอง น้องดำ มาเด้อ
เอาใส่ไม้แขวนไว้ คือเก่า ไปบ้านเฮา เอาเสื้อยีนน่ะมาทับเออ
ไม่ได้ สวยแล้ว
เออ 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 อ่ะ เออ เอาจึง จึง จึงบัด เออ เอา เออ เอา เออ เอา เอาแต่สิเฮ็ดไป เออ นี่ เออ นั่น เอ้ย เชปะ ตัดตะระตัดตะระเดะ ชอบไหมคะ เอาเสื้อยีนมาใส่ลองเบิ่งดูลูก ยามเข้าห้องอัด มันหนาว อุ้ย นี่ เออ
บ่คือ
ชอบไหมคะ
ไม่
มักบ่
ไม่เหลือ ชอบ
ฮะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ ชอบค่ะ รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบมา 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 34 24 35 สูง 100 กว่าๆ อะ ชอบมา ชอบมา ชอบมา
ตูดหนูถึงตูดแล้ว เอ้ย ผมหนูถึง
ผมยาวสวยแล้วลูก สวยแล้ว เออ
พี่รอง พี่รอง น้องดำ มาเด้อ
เอาใส่ไม้แขวนไว้ คือเก่า ไปบ้านเฮา